สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้เฮาก็บ่มีหยังครับ สิมาถามผู้รู้เรื่อง อันผู้รู้เรื่องเกษตรนะครับผม เพราะว่าพอดีผมอยากเฮ็ดเกษตร เกี่ยวกับการ <coughs> เลี้ยงหอยโข่งนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาถามพี่ถามน้อง ถามท่านผู้ชมนะครับ ว่าบ่อที่ผมเฮ็ดมันผิดถูกหรือเปล่าบ่ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบ่อนะครับ นี่ครับ มันก็นี่คือเป็นบ่อผมนะครับผม อันนี้ผมจะทดลองเลี้ยงนะครับ คือว่าบ่เฮ็ดบ่อใหญ่นะครับผม อันนี้คือเป็นบ่อเลี้ยงหอยโข่งนะครับ พี่น้องคิดว่ามันเป็นจั่งใดครับผม ต้องปรับแก้หม่องใดแหน่บ่ครับ หรือต้องใส่หยังลงไปอีกนะครับผม ผู้ใดฮู้ก็บอกผมแหน่เด้อครับ ผมมือใหม่นะครับผม นี่ก็เป็นลักษณะบ่อของผมนะครับผม พอดีว่าผมอยากเลี้ยงหอยโข่งนะครับ นี่ก็เป็นบ่อนะครับ พอดีมารีวิวนะครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ตอนนี้มัน ผ้ายางมันเริ่มสิบ่ไหวแล้วนะครับ มันตึงแฮงนะครับ มันเริ่มจะขาดแล้วนะฮะ ตอนนี้มันก็เริ่มแบบรับน้ำหนักบ่ได้แล้วนะฮะ นี่ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ นะครับ มันเริ่มสิขาดแล้วนะ เห็นป่องบ่ครับพี่น้อง นะครับ บ่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันพลาสติกผมคลุมบ่อก็เป็นพลาสติก พลาสติกปูบ่อนี่แหละครับ ธรรมดา ความหนาอัน 1.8 บ่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ น้ำผมก็ใส่บ่หลายนะครับ ครึ่งหนึ่งของบ่อนะครับ บ่อผมก็สูงประมาณ 20 เซนนะครับ นี่เป็นบ่อนะครับ บ่อเลี้ยงหอยนะครับผม อันนี้หลักที่ยึดก็เป็นไม้ยูคาหรือไม้หลักที่ยึดนะครับ นี่เป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ก็เป็นตะปูน้อย ผมมายึด มันคือสิบ่อยู่นะครับ นี่ มันขาด มันขาดไปนะพี่น้อง แต่ว่าก็สิลองเฮ็ดใหม่นะครับ ว่ามันสิทนบ่ ครับ นี่คือบ่อเลี้ยงหอยของผมนะครับผม ตอนนี้ยังบ่ทันมีหอยนะครับ รอหอยมาก่อนนะครับผม ก็ลักษณะเป็นจั่งซี้นะครับ สิให้เพิ่มหม่องใดหรือว่าหม่องใดผิดพลาดก็ซอยคอมเมนต์ซอยบอกแหน่เด้อครับผม สิได้นำมาปรับปรุงนะครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ ยังบ่ทันถนัดปานใดนะครับ ผู้ใดรู้สูตรการเลี้ยงหอยโข่งก็แนะนำได้นะครับ เลี้ยงจั่งใดบ่ให้มันตายนะครับผม แต่ว่าผมมือใหม่นะครับ มันกะการเฮ็ดบ่อมันก็บ่ทันเซียนปานใดนะครับ มันก็ยุๆยะๆจั่งซี้นะครับผม นะครับ ตอนผมใส่น้ำนี่ผมบ่ได้แนมนำ สังเกตหม่องนี้มันขาดลงไปนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่มันขาดลงไปหม่องนี้ เห็น นี่เห็นไหม เห็นบ่ครับพี่น้อง นะ แต่ผมก็สิเฮ็ดใหม่อยู่นะครับ นะครับ กะแค่นี้นะครับผม ผู้ใดฮู้เรื่องการเลี้ยงหอยโข่งหอยนา ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดให้มันถูกวิธี อันนี้ผมก็ยังบ่ทันฮู้ว่าผมเฮ็ดถูกวิธีบ่นะครับ ครับ กะมื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ เอาคลิปการเลี้ยง การทำบ่อเลี้ยงหอยนะครับ มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาพิจารณาว่าผมเฮ็ดถูกบ่ครับ อันนี้บ่ถูกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี